สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องมื้อนี้ผมบาวาที่นะครับพาพี่พาน้องมาทำความรู้จักมาเยี่ยมมาชมนะครับเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มควายงาม ทางอำเภอโพชัยจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง เป็นฟาร์มน้องใหม่ครับพี่น้องเพิ่งเริ่มพัฒนาควายเอาพ่อพันธุ์มาแบ่งพันธุกรรมให้เกษตรกรในโซน จังหวัดใกล้เคียง แล้วก็ใกล้ๆบ้านเพิ่นเอง คอกใดฟาร์มใดมือนี้มีที่เด็ดนะครับพี่น้องทั้งพ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์ควายเผือกติดดีกรีอันดับ 2 จากงานประกวดสุรินทร์ที่ผ่านมาควายเผือกสาวโตงามๆ140บวกครับพี่น้อง มือนี้นะครับผมเดี๋ยวพา มาทำความรู้จักกับหนุ่มรอสกอนครับพี่น้องทักทายกับเจ้าของเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับคุณพี่
ผมปอนะครับ
พี่ปอนะครับเนาะ
ครับผม
ฟาร์มพี่ชื่อว่าจังใดก่อนพี่
ภูมิใจฟาร์มควายงามครับ
ภูมิใจฟาร์มควายงามนะครับผมฟาร์มพี่อยู่บ้านใดก่อนพี่
ครับ อยู่บ้านโนนใหญ่ครับ
บ้านโนนใหญ่
ตำบลคำพะอุง
ตำบลคำพะอุง
อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นะครับผมเบอร์โทรฟาร์มพี่ฝากไว้ต้นคลิปจังหน่อยนะครับ
084
084
782
782
5101ครับ
51ครับพี่น้อง add ไลน์มาเบอร์นี้ Facebook ชื่อว่าไงครับ
เฟซบุ๊กอัจฉริยะยศทินเทียนครับภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้ครับพี่น้องเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับพ่อพันธุ์ประจำคอกประจำฟาร์มเพิ่นจักหน่อยนะครับผมหนุ่มรออยู่นี่ซื้อวางได้ก็ครับ
เพิ่มทรัพย์ครับผม
เจ้าเพิ่มทรัพย์ครับพี่น้อง
เพิ่มทรัพย์ครับ
ให้อ้ายเว้าพันธุกรรมของเจ้าเพิ่มทรัพย์จักหน่อยเนี่ยสายพ่อสายแม่ปู่ย่าเพิ่นเป็นไผ
พ่อเป็นเพิ่มโชคซีพี่ครับ
ครับผม
แม่เป็นแม่พลอยครับแม่พลอยเป็นสายเพชรอุดรครับ
นะครับแม่เป็นสายเพชรอุดร
แม่ครับแม่
พ่อเป็นเพิ่มโชคซีพี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับผมอายุจักปีแล้วตอนนี้
อายุตอนนี้2 ปี 8 เดือนครับ
2 ปีกับอีก8 เดือนนะครับพี่น้องนะครับ2
ครับผม
ปี 8 เดือน
8 เดือน
นะครับส่วนสูงมากเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
165ครับ
165ครับพี่น้องกะถือว่าเป็นนุ่มขึ้นไหม นะครับผมเป็นอนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่ง นะครับผมที่น่าสนใจครับพี่น้องนะครับลงสนามประกวดไปนี่
ลงเรื่อยๆครับ <laughs> ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆทุกสนามเนาะ นะครับผมก็ถือว่าไปร่วมกิจกรรมไปม่วนไปซื้อในกับวงการเฮาตอนนี้นะครับผม
ครับ
เพิ่นมีน้ำเชื่อออกบริการเกษตรกร แบบใดเนี่ย
น้ำเชื่อก็ชุดละ 2,000 บาทครับ12 หลอด
ชุด ละ 2,000 บาท12 หลอด
ครับ
รับผสมจริงบ่
รับผสมจริงก็ 2,000 บาทเท่ากันครับ
ผสมจริงกับ 2,000 บาท
ครับนาคอกครับ
ประกันจักเทือครับ 2,000 บาท
ประกันใน3 เทื่อครับ
ประกันให้3เทือนะครับเอาไปผสมหรือว่าให้เกษตรกรเอาควายอยู่คอก
เอาควายมาครับ
เอาควายเข้ามาเลยนะครับเนาะ
แมนครับแมนครับ
เอานะครับผมเจ้า หนุ่มรอสว่างได้อีกรอบนึงนะครับ
เพิ่มทรัพย์ครับ
เจ้าเพิ่มทรัพย์ฝากไว้ด้วยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับบาทที่นี่นะครับจุดเด่นในอ้ายบาทที่นี่ผู้เลี้ยงอยู่เจ้าเพิ่มทรัพย์นี่นะครับผมจุดเด่นเป็นจังใดเนี่ยบัดนี้
อัตลักษณ์ชัดเจนครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนมองได้ก็ได้
ตาแต้มครับ
ตาแต้มครับพี่น้องนะครับเบิ้งแต้มนะครับผมวงเขาเลยครับบัดนี้
แต้มจำ พวกเขาก็ เป็น
เปิดดีเนาะ
ควายรอครับเป็นร้อยเป็นควายรอ
เป็นหนารอเนาะ
<laughs> ครับเป็นนารอ
นะครับผมหนาโหนกดีใบหู
ครับ
มาสายเพชรอุดรใบหูมาดีอยู่แล้วครับพี่น้อง
ครับความสูง
นะครับ นะครับความสูงกับมาช่วงหน้าอกเลยครับ
เราก็ เนี่ยครับ
กล้องนะครับแตกอ่องดีเนาะไอ้เนาะ
ครับ
สองอ่องใหญ่ๆเลยอัตลักษณ์ถือว่าเป็นควายผูอีกตัวหนึ่งที่อัตลักษณ์ชัดเจนด้วยครับพี่น้องเขาเปิดง่ามนะครับลำโตยาวนะครับช่วงไล่นี่ถือว่ามาดีเลยนะครับบ้านเฮาเอิ้น เล่าประคอข้อประเข็งนี่นะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับหนาๆตันๆเลยนะครับ
ได้
เอาตอนนี้ลูกเพื่อนนี่ตัวแรกสิออกเดือนไหน
เดือนธันวานี่ครับ
เดือนธันวาครับพี่น้องนะครับลูกเพื่อนตัวแรกจะคลอดเดือนธันวาด้วยครับพี่น้อง จะเป็นผลงานตัวแรกของเจ้าเพิ่มทรัพย์นะครับเนาะนะครับถือว่าเป็นผลงานตัวแรกของเพิ่นเลย
ผสมไป 80 กว่าตัวแล้วครับพี่
น้ำ ผสมตอนนี้คือ80กว่าตัวแล้ว
10 กว่า
นะครับผม ลูกตัวแรกจะคลอดอยู่ในพื้นที่นี้หรือว่าต่างจังหวัด
พื้นที่นี่ครับ
ในพื้นที่นะครับเนาะเดี๋ยวเราดูเพิ่นคลอดแล้วผมสิพามาเบิ่งตัวจริงอีกทีนึงไผกำลังหาพอพันธุ์ผสมนะครับบ่อยู่ไกลเอาใส่รถมาให้เพิ่นผสมก็ได้พันรับประกัน3 ครั้งน้ำเชื่อกับชุดละ 2,012 หลอดนะครับเนาะนะครับผมติดต่อ มาได้หรือไผพันไปพันมาทางโซนโพชัยเขามาเบิ่งตัวจริงมาเยี่ยมมาชมขอกฟาร์มน้องไม่ได้ครับพี่น้อง นะครับผมเอานะครับจุงยางให้เบิ่งจักหน่อยนะครับบาดที่นี่นะครับพี่น้องว่าอยากเบิ่งบาดยางเพิ่นจักหน่อยควายตัวใหญ่ๆจังสี่นะครับผมบาดยางนี่สง่างามดีครับพี่น้อง ผ่านสนามประกวดมาแล้วนะครับ เอาใครอยากได้พันธุกรรม ของเจ้าเพิ่มนะครับผมเพิ่มทรัพย์นะครับเนาะเอาฝากไว้ด้วยครับพี่น้องนะครับผมซื้อฟาร์มนะครับซื้อวางได้ก็ครับพี่
ภูมิใจฟาร์มควายงามครับ
เอานะครับจำซื้อฟาร์มนี่ไว้ทางโซนโพชัยครับพี่น้องเกษตรกรอยู่ทางโซนนี้มีควายเลี้ยงอยู่อยากหาพ่อพันธุ์ดีๆใหญ่ๆไว้พัฒนา นะครับผมยุคสมัยก่อนอยู่แถวโพชัยก็สิก็เป็นเจ้า1,500,000เนาะ
เนี่ย
นะครับอยู่ตะกี้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนุ่มขึ้นใหม่นะครับสิมา บริการเกษตรกรเฮาโซนนี้หรือต่างจังหวัดจะได้นำเชื่อกระทักมาหาคุณพี่เพิ่นได้
ครับ
นะครับต่อไปเดี๋ยวจะเบิ้งนะครับมีควายสาวตัวหนึ่งควายเผือกนะครับผมอยากให้พี่น้องเขาได้เบิ้งน้ำกันนะครับถือว่าเป็นควายเก็บประกวดของฟาร์มเลยเนาะ
ครับผม
ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดฟาร์มมาเราก็เอาแม่สาวตัวนี้ไปลงสนามประกวดเดี๋ยวพาไปเบิ้งครับพี่น้องแล้วก็ท้ายคลิปก็สิมีลูกสาวของ สร้างอุดรเนาะนะครับให้ได้ชมน้ำกันเดี๋ยวไปเบิ้งควายเผือกครับพี่น้อง เอาครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งอีกหนึ่งสาวครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นควายเผือกนะครับผมนะครับหรืออีสานบ้านเฮาเอิ้นควายดอนนี่แหละพี่น้อง ถือว่าเป็นโตชูโร่งเป็นนางเอกของฟาร์มของคุณพี่เพิ่นเลยนะครับผม ให้คุณพี่แนะนำเพิ่นจักหน่อยนะครับสาวน้อยตัวนี้ชื่อว่าจังไดก็ครับ
สาวน้อยตัวนี้ชื่อน้องดอกไฟครับ
น้องดอกฝ้ายนะครับผมสายพันธุกรรมเพิ่นจักหน่อยนะพี่
ครับ พ่อเป็นแก้วฟ้าครับ
พอเป็นแก้วฟ้า
ครับแม่เป็นเพชรอุดร
แม่เป็นสายเพชรอุดรนะครับเนาะ
ครับอายุ22 เดือนแล้วครับ
อายุ22 เดือนแล้วครับพี่น้องนะครับผมเอามักหมองใดเนี่ยเอาผู้เลี้ยงจักหน่อยในเว้าสู้พี่สู้น้องผู้เบิ่งคลิปผู้อาจจะเป็นมือใหม่หรือว่าผู้เขามาชมคลิปว่าควายเผือกนะครับผมสำหรับผู้เพิ่นเลี้ยงนี่มักหมองใดเนี่ยหรือว่ามีจุดเด่นจังใดเนี่ยแม่นี่
ครับ ผมว่าหนาแล้วสวยครับ
หน้าเล่าสวย
แล้วก็ตัวยาว
ลำโตยาวเนาะพี่เนาะ
แล้วก็ใหญ่ครับ
นะครับเบิ้งนะครับ
ครับสวยครับขาวสะอาด
นะครับ
สะอาดตาครับ
โดยเฉพาะดังกับกะกับบ่หลายเนาะ
ครับ
ปกติควายเผือกแต่ให้จะรู้กันคือกะจะหลายจังหน่อย
ครับ ครับ ครับ
นะครับอุ้ยครับพี่น้องนะครับน้องดอกฝ้ายนะครับ
ครับขาวสะอาดดีครับตัวนี้
ขาวสะอาดส่วนสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้
140ครับ
140เป็นควายสาวอายุจักเดือนกว่าครับ
22 เดือนครับ
22 เดือนมา140แล้วพี่น้องลูก2ลูก3ไปนี่ผมบอกเลยว่า45บ่อยู่แน่นอนครับพี่น้อง145แน่นอน นะครับตัวนี้ เอาบาทที่นี่เว้าถึงว่าการันตีนะครับคุณภาพของแม่นี่น้องดอกฝ้ายจักหน่อยลงสนามมาจากสนามแล้วทั้งหมด
ก็ไปแทบทุกสนามครับ
แทบทุกสนามเนาะ
ครับแต่ล่าสุดได้อันดับ2ของงานสุรินทร์ครับ
อันดับ2ของงานสุรินทร์รุ่นไหนครับ
รุ่นฟันน้ำนมเผือกครับ
ฟันน้ำนมเผือกนะครับผมรางวัลที่ภูมิใจหลังจากอีกงานหนึ่งจากสุรินทร์เรามีงานได้อีกครับพี่
ครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ทันได้ เดินทางประกวดครับน่าจะเดือนหน้านี่ครับ
เดือนหน้าก็ไปอีกนะครับเนาะแต่รางวัลล่าสุดที่ได้คืองานประกวดอยู่
ไปครับไป สุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์อันดับ 2รุ่นฟันน้ำนมเผือก
ครับ ครับผม ครับ
นะครับฟันน้ำนมควายเผือกนะครับผม ครับขวัญเป็นยังไงพี่นะครับ ขวัญดีนะพ่อเดี๋ยวเบิ้งแล้วนะครับจับนะครับขวัญ
ครับผม มันก็ดีครับ
ขวัญหนาดีนะครับผม
ถ้าเล่าสะอาดเล่าขาวดี
อันนี้ งามงามครับพี่น้องไปยังได้ควายเผือกมาเบิ้งน้ำอายเด้อครับเด้อนะครับผม
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นพันธุกรรม
ครับ
นะครับมักแบ่งแพงหักแพงแบ่งปันกันได้ครับพี่น้อง
ครับครับ
ก็คือหักแพงแบ่งปันกันได้แต่ละตัวอยู่นี่นะครับผมผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นนะครับคนในวงการนะครับหักอยากจะเลี้ยงน้ำเพิ่นก็จังทักคุณพี่เพิ่นมาได้นะครับผมอยากมาเบิ่งตัวจริงกับมาเลยนะครับทางอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมบ้านโน่น
ครับผม บ้านโนนใหญ่ครับ
ใหญ่ตำบลคำพะอุงเนาะพี่เนาะ
ครับผม
อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง
ครับผม
น้องดอกฝ้ายนะครับผม
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ติดตามในงานประกวดได้พี่น้องนะครับผม เอาตัวนี้ถ้วยรางวัลเพิ่นอยู่อีกฟาร์มหนึ่งนะครับผมทีมงานเพิ่นเอาไปเก็บไว้นะครับผมหลายท่านเมื่อกี้ผมว่าอยากให้เอาถ้วยมาโชว์อยู่นะครับผม
อยู่ฟาร์มพี่ชายครับ
เอานะครับผมตัวผู้ว่าหันกติรางวัลที่กันเนาะ
ครับผม
ตัวผู้ได้รางวัลยังก็พี่
ล่าสุดได้ที่3ตะการพืชผลครับฟันน้ำนม
อยู่ตะการพืชผลรุ่นฟ้าน้ำนมได้ที่3
ครับ ครับตอนนี้เพิ่นเป็นฟันแท้แล้วครับ
นะครับผมตัวผู้เมื่อกี้นะครับเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าดีกรีติดรางวัลจากในสนามประกวดมากก็ถือว่าบ่ธรรมดาครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมมีคู่แข่งมากมายลงสนามแล้วเฮาได้ติดรางวัลมาอันดับ1ถึงอันดับ4นี่ก็บ่ธรรมดานะครับ เอานะครับผมถ้ามีผู้มักน้ำก็สนใจก็อยากได้น้องดอกฝ้ายไปเฮ็ดแม่พันธุ์อยู่น้ำคอกน้ำฟาร์มนะครับฟาร์มใหญ่ๆนะครับผมมีเวลาก็มาเยี่ยมฟาร์มหน่อยๆเพิ่นได้เด้อครับพี่น้องนะครับมือใหม่เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
นะครับผมไปจังใดมาจังใดเนาะครับบัดนี้คือได้มาเริ่มเฮ็ดเป็นน้องใหม่เฮ็ดฟาร์มใหม่จังซี่มักมาจังใด
ก็ ไปได้มีโอกาสได้ไปชมครับ
ครับผม
ไปชมสนามประกวด
ครับผม
ควายก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากมีคือเพิ่น <laughs> ก็เลย สนใจครับก็เลยเริ่มศึกษามาแล้วก็ พอแบ่งปัน จาก พี่ๆน้องๆมาเรื่อยๆครับ
ครับผม
ก็เลยได้
นะครับอันนี้คือแนวทางนะครับมาจากใจหลักเด้อพี่น้องนะครับเอามันมีเดือกกินเลือดครับพี่น้องนะครับอันนี้ครับมาจับขาเพิ่นๆเลยบ่ค่อยสบอารมณ์ปานใดเบิ่งนะครับผมจับบ่ได้นะครับผมอันนี้ นะครับตัวกินเลือดนะครับก็เลยบ้านเฮาเอิ้นตัวเหลือบตัวแมงดูดเลือดนะครับ เอางามครับพี่น้องเอาบาดย่างให้เบิ่งได้อ้ายบาดที่นี่ย่างมาจังไดนะครับผมนิสัย นะครับเลี้ยงดูแลยากว่าอ้ายจังไดงามขนาดนี้
บ่ครับ
เพิ่นกินอยู่จังได
ก็กินทั่วไปนะครับ
ทั่วไปนี่เนาะ
หญ้าฟางอาหารเสริมธรรมดาเนี่ยครับปกติ
นะครับพันธุกรรมเป็นเรื่องสำคัญเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
คันว่าพันธุ์ดีนะครับพ่อแม่สายดีจังใดก็งามครับพี่น้องนะครับนี่นะครับผมใหญ่เร็วบ่คือควายบ้านเฮาบางเทื่อ นะครับเว้าถึงเรื่องการพัฒนาเฮาต้องยอมรับนะครับผมถ้าพัฒนาจังใดก็งามนะครับหาพ่อหาแม่ที่เหมาะสมกับแต่ละโตนะครับก็สิให้โครงสร้างใหญ่ยาวจังซี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งสาวน้อยลูก สร้างอุดรนะพี่เนาะ
ครับผม
อยู่ในคอกเดี๋ยวยางไปเบิ่งกันครับพี่น้องนะครับ เอาครับผมตบท้ายนะครับผมมีอีกหนึ่งสาวอนาคตก็ถือว่าเป็นเกรดที่จะเอามาพัฒนาต่อยอดนะครับผม เป็นสายพันธุกรรมของพ่อได้ก็ครับพี่
พ่อช้างอุดรครับ
พ่อสร้างอุดรนะครับผมจักเดือนแล้วครับอายุเพิ่น
อายุ12เดือนพอดีครับ
12 เดือนพอดีครับพี่น้อง แม่เพิ่นใหญ่ปานใดครับ
แม่เพชรอุดรน่ะ140กว่าอยู่ครับ
แม่กับสายเพชรอุดรเนาะ
ครับครับ
นะครับแม่ก็140ขึ้นอยู่ครับพี่น้อง
ครับ
เอาตัวนี้เป็นควายแม่สาวด้วยครับพี่น้อง ตัวนี้ก็น่าจะเอามาไว้ทาปั้นลงสนามประกวดคันไผอยากจะได้พันธุกรรมดีๆน้ำอ้ายนะครับผมมีราคาบ่แม่นี่
ครับมีอยู่ครับ
หลังไมค์เนาะ
หลังไมค์ครับ
หลังไมค์โทรมาได้
<laughs>
นะครับผมเบอร์ใดก็ครับ
084ครับ
084
782
782
5101ครับ
5101เบื้องหน้าเพิ่นจังน้อยนะครับพี่น้องนะครับหน้าเขาดีนะครับผม วงเขาเปิดนะครับ ถือว่าสายนะครับสร้างอุดรนะครับเนาะ
ครับผม
ใหญ่แน่นอนครับพี่น้องนะครับผมก็ถือว่าเอามาปรับโครงสร้างนะครับสูงใหญ่ หางก็ดีครับพี่น้องตัวนี้นะครับ เอาเบิ้งกีบเล็บเบิ้ง นี่จักหน่อยนะครับขวัญเป็นยังไงไอ้เลือกมาแล้วเนาะ
ครับ
ขวัญไล่ดีนะครับผม
ครับ
เอาใบหูก็ดีนะครับสายเพชรอุดรไม่ต้องห่วงครับใบวี่ใบบ้านเฮาเอิ้นหูใบตองสัตว์นะครับผมก็งามนะครับสาวหน่อยอายุจักเดือนกว่าครับ
12 เดือนครับ
12 เดือน
ครับ
นะครับผมแม่สายเพชรอุดร
ครับ
พ่อก็เป็นสร้างอุดรครับพี่น้อง นะครับตัวนี้ขั้นไผมักเปิดแบงค์อยู่เด้อพี่น้องราคาหลังไม่โทรมาได้เลย
ครับ
นะครับผมแอดไลน์มาได้เบอร์โทรเบอร์เดียวกันเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้ เอามื้อนี้มาเยี่ยมมาชมคอกไอ้เพิ่นก็ถือว่าเป็นเกียรติของเฮานะครับเบิ่งทั้งงัวทั้งควายนะครับมาเป็นกำลังใจให้กันและกันผู้เพิ่นเฮ็ดคอกเฮ็ดฟาร์มเฮาก็ถือว่าเป็นสื่อกลางมาสนับสนุนให้พี่ให้น้องเฮาผู้อยู่ในวงการได้เห็นนะครับผู้บ่มีโอกาสได้มาเยี่ยมมาชมผมก็มาเป็นสื่อกลางให้แล้วนะครับผมอยากได้พันธุกรรมดีๆบ่ว่าจะเป็นหนุ่มรอน้ำเชื่อก็มีบริการแล้วก็ผสมจริงกับพร้อม หรือนะครับผมนะครับไปตามเชียร์ตามรุ่นกับน้อง น้องหยังก่อนครับ
น้องดอกฝ้ายครับ
น้องดอกฝ้ายได้นำงานจากประกวดด้วยครับพี่น้องนะครับผม หรืออยากได้พันธุกรรมดีจังซี่แม่สาวนะครับ ก็มาติดต่อกับอ้ายเพิ่นเอาหลังไมค์ มาเยี่ยมมาฮอดคอกฮอดฟาร์ม อยากได้ควายดีๆ สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวว่าที่ก็ขอบคุณคุณพี่หลายนะครับผม ฝากไว้นะครับผม ฟาร์มของคุณพี่เพิ่นชื่อว่าได้ครับฟาร์ม
ภูมิใจฟาร์มควายงามครับ
นะครับผม อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้อง ครับ จากลาพี่น้องมาที่นี่นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ